อ่ะโอเคครับ อ่ามาพบกับช่องเก้าน้อยๆ Family นะครับผมวันนี้มาพิกซีครับพอดีคุณหญิงเขาใช้ให้มาซื้อของนะครับผม ต้องถ่ายให้ดูด้วย ถ่ายแล้วลงคลิปด้วยนะ โอ้ ก็ไปเลือกอ่าเมื่อกี้ก็ไปเลือกซื้อของมาแล้วล่ะครับแต่พอดีคุณหญิงเขาไม่พอใจครับ คุณหญิงเขาบอกว่าให้ถ่ายคลิปลงมาด้วย ให้ถ่าย vlog ด้วยโอเคมาเดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าเราซื้ออะไรมาบ้างเมื่อกี้เราได้เอารถเข็นไปจอดเรียบร้อยแล้วเทียบท่าแต่ว่าได้เทียบท่านานไง อ่ะเดี๋ยวดูครับไป นี่ไงครับคันของเรา <laughs> โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวนะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็มาซื้อของให้กับสุดที่รักของเรานะครับผม อันนี้คุณหญิงก็สั่งมาบอกขอซองใหญ่ๆนะครับซองใหญ่ๆโตๆเท่านั้น ก็มีทาโร่ครับไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะ แล้วก็ไม้เซลฟี่ครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับพอดีทิ้งไว้ที่โรงแรมไม่ได้เอามา แล้วก็นี่เลยครับผมห่อใหญ่ๆครับ เดี๋ยวนะหลบเขาแป๊บครับผม เลนี่เขาก็เป็นโปรโมชั่นเขาก็จะแถมเป๊ปซี่ครับขวดหนึ่งนะ นางบอกว่าให้รีวิวสินค้านะฮะเราก็จะรีวิวนะครับ ไม่มีใครจ่ายกูจ่ายคนเดียวเลยโอเคนะครับนี่ครับผมเลซองเหลือง นางชอบนางชอบ เยอะครับบอกเลยว่าเยอะมาก <laughs> ไอ้นี่ก็ลืมถ่ายครับผม อ่านี่ก็แถมครับผมซื้อสองซองก็แถมสองขวดนะฮะ แล้วก็มีครับผม นี่ฮะโยเกิร์ต ไม่สปอนเซอร์เลย <laughs> แล้วก็เนี่ยครับอันนี้นางชอบมากอันนี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ แครกเกอร์ซอสพิซซ่าครับผมช่างมันเถอะนางชอบมากก็จัดมาหนึ่ง สอง นี่ครับ สาม ซองที่สี่อยู่ไหนวะ นี่ครับสี่ ทั้งหมดสี่ครับนี่ครับผมแล้วก็มีเยอะแยะครับ อ่ะโยเกิร์ตอีกเอา นี่ครับอ่ะคุกกี้ครับผม บางทีก็เหนื่อยครับ <laughs> โอเคครับผมไปดูต่อไป นี่ครับ อันนี้จะเอาไว้ทำเป็น challenge นะครับผมจะจะมีคลิปกินมาม่าเผ็ดเกาหลีด้วยนะครับผม อ่ะใส่เข้าไป แต่เปลืองรถเขาอีก นี่ครับผมสุดที่ love <laughs> อ่ะลงไป ไปลงไป อ่ะแล้วนี่ครับช็อกโกแลตช็อกโกแลตก็ อนาคตก็สปอนเซอร์เข้าบ้างก็ได้นะครับและนี่ก็ไม่เคยซื้อให้ใครกินก็ต้องซื้อนะครับผม <laughs> โอเคครับผม อ่ะโยเกิร์ตไปโยน เราได้ทำการซื้อไว้แล้วนะครับผม <laughs> แต่พอดีอยากจะได้ vlog ที่ดีครับก็เลยต้องมารีวิวใหม่อ่ะไปโยนครับผม อันนี้ก็เป็นของที่ต้องใช้นะครับผม นะโยนลงไป อ่ะเชชูครับผมไปโยน นี่ครับ อ่าสูตรที่รักของผมชอบมากอ่ะโยน <laughs> <laughs> ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของนางเกือบทั้งหมดครับ ของส่วนตัวผมไม่ค่อยมีนะฮะ <laughs> ของส่วนตัวไม่ค่อยมี อ่า ก็ ก็กินด้วยกันนั่นแหละครับ หยอกๆกันไปนะฮะ อ่า โอเค นิวชิลงนิวชิล่าครับ ก็ซื้อกันไป อ่า เถ้าแก่ใหญ่ เถ้าแก่ใหญ่ อ่า อันนี้ผู้หญิงผมชอบนะครับ นางชอบมาก <laughs> นางชอบกินคองแคงมาก เอาโยนไป อ่า จัดสองซองไปเลยครับ อ่า อันนี้ในโฆษณานะครับผม เขาบอกว่ามาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะ โอเคครับผม เราก็เลยหยิบมาเลย น้ำยาปรับผ้านุ่มครับผม ว่าจะลองเอาไปหมักไก่ดูครับว่ามันจะนุ่มจริงไหม หยอกนะครับผม อ่า ก็เยอะพอสมควรนะครับผม เกิดเป็นผู้ชายอะเนาะ มันก็ต้องดูแลเนาะ <laughs> เนาะ ต้องดูแลคนที่เรารักให้ดีนะครับผม ไปต่อ เหมือน เหมือนเป็นคลิประบายไงก็ไม่รู้เนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษนะครับผม เป็น อี พี สิบสอง แล้วกันเนาะ <laughs> อ่า โอเค ไปครับ ชมต่อ ไป อ่า แล้วก็นี่ครับ อืม อันนี้กระเป๋าตังค์ใหม่ครับผม กระเป๋าตังค์ใบเก่าของผมมันเน่าแล้ว อ่า อันนี้มาเซลฟี่ก็มาเอามาก็ไม่ได้ใช้นะฮะ นี่ครับ แล้วก็อันนี้ น้ำครับผม อ้าย แตกแน่นอนเลยว่ะ เนี่ยครับ ของก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับผม ก็ พอดีมาทำธุรกรรมที่ธนาคารนะครับผม แล้วทีนี้ก็เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา พอดีมาทำธุรกรรมที่ธนาคารนะครับผม แล้วทีนี้ก็เลยแวะมาบิ๊กซีสาขาใหญ่นะครับ มาแวะซื้อของด้วยนะครับผม ไงก็ถ้าดูคลิปนี้แล้วก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ หน่อยเว้ย อืม จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาให้ชมนะครับผม ครับ ลืมเอาไม้ตั้งกล้องมา กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ ลืมไว้ที่โรงแรมนะครับผม ครับ ก็เนี่ยดูแล้วกัน อ่ะ ไป เนี่ย <laughs> ก็เป็นคล้ายๆกับเสบียงครับ เสบียงย่อมๆเลยแหละ ครับผม เป็นเสบียงย่อมๆ ก็แซวเล่นครับ ก็ซื้อมากินด้วยกันนะครับผม แต่เป็น เป็นของที่นางชอบทั้งนั้นนะครับผม เป็นของที่สุดที่รักชอบทั้งนั้นเลย นะครับ มาซื้อของก็ ก็ต้องให้ถ่าย vlog ไปด้วยนะครับผม ต้องรายงานตลอดนะฮะ เกิดเป็นผู้ชายก็เหนื่อยฮะ <coughs> เดี๋ยวนะ เดินนะ เดินกลับ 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 เนี่ยครับ มันจะมีข้างใน อันนี้มันเป็น อันนี้มันเป็นโปรโมชั่นเนาะ เนี่ยครับ ของเลนะครับผม นี่พูดไปเลย เรา เราไม่แคร์ เนี่ยครับ <coughs> ก็นั่ง นั่งแท็กซี่จากโรงแรมมาไม่ไกลครับผม ค่าโดยสารก็ประมาณ เก้าสิบ กว่าบาท ที่จริงมัน เจ็ดสิบ แหละ แล้วเขาไปบวกอะไรผมก็ไม่รู้ ยี่สิบ บาท <chuckles> อ่า แต่เราก็จ่ายครับ ไม่เป็นไรครับ มันก็ เออ ก็ดีกว่าไม่ได้ออกมานะฮะ ดีกว่าไม่ได้ออกมา เพราะว่าเราก็ไม่มีรถเนาะ ใช่ ก็ดูกันไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปซื้อของนะครับผม ครับ เอาตังค์มาเข้าแล้วก็เอาเช็คมาเข้าครับ แล้วก็ ก็มาซื้อของด้วยนะครับ ไหนๆก็ออกมาแล้ว ก็เอาให้คุ้มไปเลย ครับผม มันก็จะมีหลายอย่างครับ แต่ว่าตู้เย็นที่ห้องค่อนข้างจะเล็ก มันไม่เหมือนตู้ห้อง อ่า มันไม่ มันไม่เหมือนตู้เย็นที่สุรินทร์นะครับ ที่โรงแรมที่สุรินทร์ อันนั้นจะเป็นตู้เย็นใหญ่ๆเลย แต่อันนี้มันก็เป็นตู้เย็นน้อย ไม่รู้ว่าจะใส่ของที่มีอยู่พอไหมนะฮะ ครับผม โอ้ย เหนื่อยครับ <chuckles> เดินเหนื่อย เดินเหนื่อย อ่ะ เนี่ยครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ ถ้าเรา อ่า ถ้าคนที่เรารักมีความสุขเราก็ดีใจนะครับ เราก็มีกำลังใจที่จะทำในสิ่งที่ควรจะทำต่อไป นะครับผม อืม นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับผม อันนี้เป็นห้างบิ๊กซี อุบลราชธานีนะจ๊ะ <chuckles> นี่ เดี๋ยวนะ อันนี้เรามี challenge นะครับผม นี่ นี่ครับ เราจะกลับไปทำ challenge อีก อี พี หนึ่งนะครับผม ก็ปกติเขาจะกินมาม่าเผ็ดคูณสองอะเนาะ เผ็ดคูณสอง เผ็ดคูณสาม แล้วก็ว่ากันไปนี่เรา เรา เราแหวกเลย <chuckles> เรากินมาม่านี่เลยครับ ซอสถั่วดำ เอ้ย ใช่ปะวะ นั่นแหละครับ อยู่ในคลิปนี้บ่นได้นะครับ แต่ถ้าอยู่ต่อหน้านางก็ไม่กล้าบ่นนะครับผม แต่ถ้าคลิปออกไปแล้วนางก็น่าจะได้ดูอยู่แล้ว ก็ค่อยไปรับกรรมทีหลังนะครับ <chuckles> อ้าว ขอโทษทีครับเมื่อกี้แบตเตอรี่มันจะหมด ดีแล้ว power bank มา ครับ ดูภาพบรรยากาศ เดี๋ยวนะครับ นางชอบกินมังคุด ไอ้อะไรนะครับ ไม่ใช่สิ เออ มังคุดมากครับ นางชอบกินมังคุด ชอบกินองุ่นไหม อืม กินได้หมดแหละครับ <laughs> แล้วก็อันนี้ครับนางชอบมากไหนวะ อยู่ไหนแล้ววะ อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวไปตามของหาแล้วนะฮะ นะครับอันนี้นางก็ชอบอ่ะบอกแล้วนะ นี่ครับ ที่กรีดเลยก็จะเป็นอันเนี้ย แต่มันไม่มีห่อใหญ่ครับที่จริงจะหาห่อใหญ่มันไม่มี เลยได้ห่อเล็กมาก็เลยจับมาสี่เลยเอาให้จุกๆ ครับผม โอเคครับเราก็จะไปเรื่อยๆครับ เรียกว่าเดินไปบ่นไปนะฮะ <laughs> พ่อบ้านใจกล้านะครับบ่นแต่ในคลิปแล้วก็ส่งออกไปนะครับ <chuckles> ไม่กล้าบ่นต่อหน้าจริงๆว่ะ <laughs> นี่ครับผม อันนี้เรามาเดินเล่นแล้วนะฮะเรา โอเคนี่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันครับผม ขอโทษครับ รันยาวไปเลยจ้า อุ๊ยขนมเปี๊ยะน่ากินอ่ะ โอ้น่ากินน่ากิน โอเค น่ากินนะครับแต่ว่าต้องกินให้หมดก่อนนะครับอย่างนี้ นะครับนะครับรันยาวๆไปไปจ่ายตังค์กันดีกว่าครับผม มาครับเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันดีกว่าครับว่า หมดเนี่ยมันเท่าไหร่ นะ ไม่ค่อยมีของผมหรอกจริงๆ ไม่ค่อยมีของผมหรอก อืม อืม เนี่ยของที่อยู่ในตะกร้าเนี่ยไม่ใช่จะมีของผมหรอก อืมแต่ก็กินด้วยกันแหละครับ อืม ครีมอาบน้ำเหรอวะ เอ โอเคครับเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันดีกว่ามันเข้าล็อกไหนได้วะ ครีมอาบน้ำเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 แป๊บนะครับปั๊บเอาให้ เดี๋ยวนะครับ แบตจะหมดเดี๋ยวรอกำรอแป๊บนึง เสียบแบตก่อนนะฮะ
มานี่